กลับมาต่อกันอีกหนึ่งคลิปนะก็
Yes
ตีเมตาก็ยังแพ้อยู่ดี
มันก็เป็นที่ดวงด้วยแหละ
เออ
ถ้าไม่มีคีย์ก็อาจจะนะ
ใช่เมตาไม่ได้วัดผลทุกอย่างเนาะ
ดวงด้วย
กูว่าเล่นเลจิ้งดีกว่า ก่อนนี้
เปลี่ยนหนึ่งแล้วกันนะ
Stand and draw โห ผ่าน
จั่ว และ แท็ก
ปล่อย
ทิกเกอร์
แดมหัวขี้พลัง
จบ
จัว
ไม่มุมเมื่อกี้วะ
9,000กัน
ปล่อยไป นีน
ตีเข้าอยู่
ทำไมต้องมาก่อนวะปล่อย
เช็คสแตนพลัง
อะไรเนี่ย
ตีเออ
อะไรวะ
ได้โง่อะ
อะไรวะ
14
มือสี่
อ่าฮะ
กัดไม่ได้วะ ไม่มีเลยกัด ตอนนี้มึงโมแทนกูแล้วเหรอ
กูโม้เนี่ยแล้ว
เอาเรื่องอะไร
นี่ไงทิกเกอร์มีผลต่อเกม
จริง
ทิกเกอร์มีผลต่อเกม
พิสูจน์ให้ดูเลย ที่วัน
ขอแค่คนนั้นดวงดีเข้าเลย
เออ
ดำ
จบ
จัวไอ้เหี้ยกูไม่มีแล้วหรอ
เมื่อกี้ของกูฮะคราวนี้ของมึงเหรอ
ไม่ใช่ไม่เจอว่ะฟิล์ม
หาอยู่
ตี3ตี
ตัวไหน
14 5,000 ได้เนี่ย
ปล่อยปล่อย ปล่อย
เช็คนี่ไง3 16,000ขอเงิน
หมื่น
จบ
จั่ว ไม่อะไรก็ไม่ได้
ไม่อะไรก็ได้หรอกไม่ว่ากัน
หน้าตากูจะอะไร อย่าให้มันเห็นมือกูมากเลย
เขาจะบ้าหรอ
ใช้เด็เนี่ย
มันก็ต้องเลยที่ว่าแล้ววะ
แน่นอน แย่ที่สุด
ไม่ตายตากูเมื่อกี้
อาจจะแย่กว่านะ
เอ้ย
ตี
โอกาส
นิว
มึงอย่างนั้นก็ดีเลย
ขอเถอะขอให้มี
เดี๋ยวยุ่งไม่ได้เลย
จบ
Stand and draw ไรชิรานุย โอโบโรสไตส์ กดแทนได้เฮ้ยมึงมีใบปะ
8
กูเอานี่เข้ามาทำไมนี้วะ
ไอ้ชิบหาย
ชิบหาย ช่างมัน กู
หลอนแล้วมึงอะ
ช่างมันนี้ ช่างมันเดี๋ยวค่อยเข้าเด็กไปสับ
ไว้ใจก็ได้
กูก็ว่ามันเด็กมันหายไปตัวนึง
ถูกไหม
เกือบละ สไตร์สกิล บวก4
อ๋อ
ตีวันเข้าโซ บวกอีก3,000
ขอ5,000เนาะ
ขอ5,000ตัวหนึ่ง สกิลมี หยิบ บวก10,000สกิลฟูไลเห็นตี บวก2,000
อันนี้กาด
อ่ะฮะ มือกี่ใบวะ
เหลือ7
พอมือไม่กว่าอีกฝ่ายมี5ใบ บวกนี่3,000ก็เป็น5จั่วหนึ่ง สกิลมากูเทนบุคอร์เตอร์บัส หาตัวเอง ชื่อไฮ ตีฟูไลบวก2ตีเสร็จรีไทาย
ที่เหรอ เท่าไหร่วะเนี่ย
15,000ขอ5,000
ลำบากใจจังเลย
เดี๋ยว ทรอย มีตี26ที่มีเทค
ใช้มือ
เชิญมือ
จีกระเดียด
ไม่บวกจิวนะ
เออเนาะ จะได้ป่ะ15,000 26,000
เท่ากัน
เท่ากัน ไม่เห็นละ
ฟูไลบวก4เกือบแล้ว ไอ้ฟูไลบวก2
บวก5,000
อ่ะฮะ มากุเทนบุตีฟูไรบวกอีก2,000
อันนี้ปล่อย
ฮิตมีเทคนะ
ใช้มือ
Rush second third เอ้บอร์ดวันนี้มาบอร์ดแฮะ
อยากทิ้งมากเลย
โซดับมือ ตีมัน
เท่าไหร่
20,000
ไป คิ
จบเลย
เหตุกันจากมือเฮีย
มันมือกูตาที่เลี้ยวไง
สวัสไป
กาที่แบบเวอร์วังอลังการขนาดกูอยากบอก
แต่ เนี่ยใช้ไป2ใบนะไหมเนี่ย
ไอ้มีไปนั้นเยอะ
เต็มเลย กูดึงเศร้าไงแล้วแม่งมาจากแรกๆเลย ฐาน เนี่ย สกิลแวน3ใบเนาะ ตัว3
ไอ้ยุคนี้แม่งสองสไตล์ใส่กันเหรอวะ
อ่ะ ไว้ เอ้ยคอ แม่งเต็มไปหมดเลยเว้ย
แม่งเต็มไปหมดเลยแมลงเต็มไปหมดเลยเว้ย
เออดิ
บวก6,000ด้วยโคตรก๊อตเลย
คอวันนี้ คอ หมดแล้ว
ทานบอกสักทีไหมทานบอกสักทีไหม
อันนี้บุต
6 6 3ก่อน3เนาะ ปอไรช แดมคลิพลัง
ตีทิกเกอร์อะ วันตีเอฟเฟกต์เอาเข้าโซ ว่าฟันตัวหนึ่ง
ในนั้นกูสแตนไม่ได้ พีจีเช็คเลย
สามใบเนาะสแตน
อร่อย
เยี่ยมสแตน
เยี่ยมไปเลย
พลัง ให้ดีกว่า
โอเค
โอเคนี่ตี
17,000
17,000
มีเจ็บ มีใช่ไหม 21,000
โอเค นี่ตี
โนกา
10,000
10,000กดที่ทมิน แดม
จบละ
สแตน แอนดอเริ่มต้นไลฟ์เฟส ไม่กด เพราะไม่คิดจะใช้แม่งละ
ไป
ตายดิไม่ตายได้ไงวะ มึงกี่ใบนะนับมาดิ
7 8
ตาย
แพ้ตลอดเลยวะ
เอาเจ็บเจ็บเอาเจ็บเจ็บไปเลยอ่ะ <laughs> อยากกลยุทธ์ทมินวะ เฮ้ยอยากเป็นกลยุทธ์ทมินวะ
อีแล้วเหรอ อ๋อ
สกิลสไตล์สกิล ชิไฮ
คิดมากอีกแล้ว
กลยุทธ์ทมิน
ต้องคอเลยวะ
เฮ้ยกลยุทธ์ทมินวะตีปกขึ้น
มันบอกขี้ไหมเนี่ย
สกิลนี้เจน3
โอ้โห
ปกมือนึง
บอกขี้ บอกขี้ไหมเนี่ยอะ
ผมขี้เนี่ยเจน3เนี่ยผมขี้เนี่ย
เท่าไหร่อ่ะ30,000
31,000
35,000
1 3 5โอ้โห
บ้าพอ
เรียกกาตัวเองวะ มีอินเตอร์เซ็ปไม่ได้ด้วย ความสามารถที่ดีอะเฟรม สุดยอดเลยวะ
เกลียดวะ เกลียดจริงๆ จริงเลยดีวะ
ความสามารถมึงดีนะเนี่ย
บอกแล้วว่าดี ที่นี่แหละ
ข้อ สกิลในนี้เคาน์เตอร์บัส ให้ตัวเอง อีกฝ่ายขอมือ2ใบ2ตัวนั้นบวกตัวละ5,000สูญเสียความสามารถออโต้
แล้วมีแต่แรงๆไง
5,000 5,000ตีวันจีหอย
ให้หมื่น
เบอร์หมื่น
เป็น 19,000
อ่ะฮะ
เสร็จได้บ่
ใช้ได้
19,000พี่จะเสพ5,000ใกล้จะหมดแล้ว
เท่ากันเลย19,000
9
ข้อหมื่น
ปล่อยก็ไม่ได้สองขี้
เคาน์เตอร์บาร์เชือกจั่วอย่างตัวนี้
แตกแล้วแหละ
เฮ้ยมัน final heal หรอวะ
ก็ดีดิ
อาจจะ final heal ไม่ได้เลยคิดว่าไงวะ
ไม่มีแล้วนะ
ลินเน่ตี
ปล่อย
เช็ค เปิดขีพลัง
กันไม่อยู่
ก็เป็น นุมะชนะไปอีกจานหนึ่งก็อย่างละหนึ่งเสมอ
1-1
1-1โอเคครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ <laughs> channel เรามีกระดิ่งปะวะ
มีดิ
มีอ่ะโอเคครับอย่าลืมกระดิ่งติดตามนะครับคลิปเดี๋ยวจะปรับเวลาอัพใหม่นะครับเพราะว่าช่วงนี้มีเรียนเนาะเราจะอัพคลิปแบบ อัพ4วันปะ
ทำตารางแจ้งก็ได้นะ
ไม่รู้อะผมแล้วแต่ผมตัดเสร็จเมื่อไหร่แล้วแต่วันไหนมีงานไม่มีงานอ่ะ
ทำได้ปะ
ก็จะ อาจจะอัด4วันแล้วก็ลง4วัน อีก3วันก็ ทำงานเรียน ปกตินะครับชีวิตเด็กเรียนนะครับไม่ต้องสงสัยเนาะ
ชีวิตเด็กเรียนนะ
ก็5วันไหนวันหนึ่ง channel มันไม่ลงอะไรเลยไม่ต้องสงสัยนะครับ
ไม่ว่าง
ปั่นงานโปรเจกต์
ถูกต้อง
<laughs> โอเคนะครับส่วนคลิปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย